เตะกระเบ็ดมาพี่เลย ตกแห้ง
โอ้บ่ได้เตะ
อืม
มันก็พวกนั้นเนาะ เตะกันเป็นมันนี่แน่
มาเอาน้ำมันมาพี่เลยเป็ด ทาน้ำมันก่อน ไปปานคะนามาเข้าติดมือ
เอ้า
น้ำมันหมูมาถึง อืม
ปิ้งซี ทอดชี น้ำซีอิ๊ว
อิว
ผัก
อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ เอฟ ซี มากินข้าวน้ำกันทุกคนทุกคนแจ่วปลา
ทุกผู้ทุกคน
กดคือเก่าหนึ่งพัก
คือเก่าหน่อไม้คือเก่า
อืม แซ่บคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
หมกปลากดคือเก่าเพราะว่าหาปลากดได้ สบายดีสวัสดีพี่น้องเฮ็ดเวียกกันจนค่ำเลยนี่ มื้อนี้นะบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนี่ล่ะ
ใส่ทวนเฮือน
ใส่อัน หน้าอันอิหยังเขาฮ้องอิหยัง
<laughs> ทวนเฮือน
ทวนวะ
อืม
จนค่ำบ่แล้วยังบ่แล้วอยู่
ต้องสองข้าง
ยังบ่แล้วง่ายพี่น้องเพราะว่า มันมันโดกละมันอันผุละ ก็ต้องได้ใส่ใหม่เพราะว่ามันโดนนะห้าสิบหกสิบปีซ้ำเจ้าของนะ
อืม
<laughs> เกิดปีเดียวก็เจ้าของเฮือนหลังนี้นะ ปีเดียวกัน
จะเมื่อยไหม สองคนเอาขึ้นยาก
มันหนักเด้ เอาใหม่ซื้อโอ้เบิดเป็นพันนะพี่น้องซื้อใหม่มาใส่ ยังบ่ทันได้แล้ว แพงแพงอะไรก็แพงอะไรก็แพงอะไรก็แพงแซ่บบ่เฮาแปลง เฮาแปลงใหม่ ไผสิไปจอดรอดบ่นะ
เค็มนิดนึง
เนาะ บ่เค็มนะ ถ้ามันบ่นัว
อืมครับ
มัน ฮะ
ครับ
มันต้องนัวปลาแดก เจียวปลาคันบ่มันเค็มเกลือมันบ่แซ่บมันต้องเค็มปลาแดกแซ่บ มะเขือในสวน อ่ะหน่อยแก่ด้วยนะ
อืม
อืม
มันจะเบิดแล้วกัน
เบิดเบิดบ่ได้กินข้าวพี่น้อง
โอเคนะเนาะ
ไปนอนกะบ่ดีปานใดแล้วบ่โอเคปานใดแล้วเจ็บหัว นอนก็เป็นอยู่เดือดบานหันว่าบ่เป็นน้อยหนึ่ง
ไปก็ไปซื้อขิงมา สกัดน้ำมัน
เป็นอยู่เลือดหวานก็เป็นอยู่เลือด ทั้งโดดทั้งไห้นั่นล่ะ
แก่โตมาเป็นเบิดทุกคนแหละพ่อแม่พี่น้องนะ บ่ว่าไปสิบ่เป็นเป็น ต้องเป็น
บ่เป็นหยัง รักษาเอา ฮอดมื้อคือบาย ยันค่ะ กินหมกปลากดตัวบักใหญ่
เบิ่งดีได้สวย
อืม
เบิ่งดีได้
บ่เป็นหยัง
กลางได้
กะใหญ่ กะมันใหญ่
อืม อืม
มะเขือในต้นเจ้าของ เป็นได้กินเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ มีหลายอยู่บ่ได้เก็บเบิดหรอกยังหลายอยู่ กินบ่ทันแล้วล่ะ ปลูกอ้อมบ้านอยู่จะมะเขือ ถ้าเป็นบ่นี่ปลาตุเนาะ
อืม
ไปปลูกมากินมาอ้อมมาอ้อม อ้อมจะผักขาดมะเขือ ใส่ปลากด บ่เท่านั้นล่ะ
อืม
แนวมัก ตำแจ่วจี้พริกดิบจี้เผา มันตำป่นโลสุดยอด
อืม
มักกินแนวนั้น ต้มป่นก็บ่เท่าใดดอก มะเขือกะหนึ่งแหน่บ่กินดิบแหน่ บ่กินแต่บ่กินแก่กินอ่อน อ่อนนี่กิน แก่บ่มัก ปีนี้บ่ได้ปลูกบักแข้งขมพี่น้องเอ้ย ว่าปลูกปีกายก็บ่กินน่ะเก็บเต็มอยู่หั่นน่ะ กินดำหน่วยสองหน่วย บ่มัก
ตู้เย็นก็ยังหลายถุงอยู่เด้อ
เอาถิ่มน้ำทงหนึ่งเด้อ
อืม
บักใหญ่ๆเด้อ ทงนั้นกะ ก็สิเอาปลาใส่เอาปลามาบ่มีหม้องใส่
ปลาก็เต็มตู้เย็น
มันมีตู้สองตู้อยู่บ่อยากเสียบเบิด เปลืองไฟโพด บ่ทวงบ่ว่ากันนะพี่น้องเด้อหิวข้าวเบิดมื้อบ่ได้กิน <laughs> กินหลายน้อยหนึ่งมื้อนี้ พออยากข้าวหลาย อยากข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย หมกปลากด เอาข้าวตู้เค็มจากหมกก่อน
หกหมก <laughs> เจ็ดหมก
แม่นบ่
อยู่แบบนี้แหละไข่ปลาเนาะ
อืม
อันเดียวกันแม่งจะลงคืนก็จนดึกยังได้นอน จนเฮ็ดสิบเอ็ด สิบสองโมง
มันมันเป็นตาสะอ่อนมันมีดำบินมาพี่น้องหลายหลาย
คนสามตัวสี่ตัวห้าตัว อืม
ใส่เป็นถ้วยพุ่นน่ะ สะออนมันอยู่วะ มีแนวใหญ่เห็นอยู่เนี่ยตัวใหญ่แนว
สมบูรณ์มือ
อืม ตัวมันหมุนนะ อืม ไปตกน้ำในอ่างนะ
ตายบ่
บ่ตายมันเอาไปไว้ ไปเห็นแนว
แม่มันเนาะ
บ่แนวมันแนวภายในมัน ตัวนี้มันเป็นเป็นตัวชิคกี้เทา เบอร์แดง โดนใหญ่นะคะ เนาะ
อืม
ตัวชิคกี้เทา เขาก็สองวันอันนี้มันอุ่นนี่นะพอดีน้องติดมืออยู่นะ
เข้าซืดเด้พ่อแม่พี่น้องจักเป็นหยัง
มันหอนภาษา
ฮ้อนบ่ได้จังได
เรื่องหมดชนะงาเสือ ลูกชิ้นมาอย่างกระดูกยา ซื้อมาจากทงหนึ่งก็พอละ ลูกก็มาตรการนะ ยุนชิมาเลิกงานหาโมง มาหอดเพียงหาโมงก็ยังนั่นอยู่เลย ช่วยยังแดดอยู่เนาะ
อืม รับเอาเอื้อยขึ้น
วันเสาร์
อืม
วันเสาร์สนามปฏิมา มาบันนี้ก็หกเจ็ดเดือนคนได้ใช้เมื่ออีก
ใจคักเนาะตะนางเป็น ยุงยิงเข้าว่า
แมงมุมนะยันเป็นไข่นะ
เข้าไป มันข้างนะ ข้างนั่นก็ขาดคือกัน
เขาก็ก็อยู่ข่อยนะ
อืมครับ
กินมะเขือเนี่ย
แต่เก้า
ก็นาที
อืมเมื่อยแม่ง
<laughs> ต้มน้ำหนานะ
นอนปานตายเริ่มแมลง
กาวหันนะพี่น้อง แบบว่าก็เฮ็ดได้ก็แข็งแห้งดีบัดบัดย้อนนะย้อนบ่ บ่ทอเมียเมียน่ะแขนเดียวเพิ่นน่ะสองแขนก็อยู่ไว้ไหว ตายแล้วเกี่ยวเอ้ย เพิ่นย่อโอ้ยโอ้ยตาย ย่อก็บ่ได้
มีดบนนักแล้วบัดนี้ ทั้งสองข้างมันทั้งน้อยมันบัดนี้
สองงะงะป้าโต
เข้าสุดไปแล้วเนาะ
เขาเย็น
อืม เขาเย็นตะกร้องบ่สุดนะ
โมโหแล้วมันเป็นน้ำหนักเขาบ่เบิดยาง เขาบ่มียาง
มันเป็นน้ำเข้ามันจังไร
เขาสอบเนี่ยมันเป็นมาแต่หล่นนะ เป็นบ่แข็งแห้งในตู้นี่นะ ย่อก็โอ้ยคือว่านักแต่นักว่าเพิ่นน่ะ
อืม
บัดเมียไปย่อละแขนเดียวหยกเลยเจออยู่
เฮ็ดแล้วสไตล์ให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องติดตาม
แขนเดียวหยุกมันจะพวนสองน่ะอยู่โอ้ยว่าเกี่ยวเอ้ย
เฮ็ดแล้วก่อน
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหนักเด้ มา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 ตอกก่อนสิไปย่อเจ้าของก็ว่า บ่ได้ว่าไปย่อน่ะเฉยๆอยู่ ก็บ่ได้หนักหนาสาหัสหยังกระดกกระดอเพิ่นคือว่าสิล้มสิตายเขาล่ะ โอ้ย ไปเฮ็ดหนักเฮ็ดหนาอยู่บ้านได้บ่นั่นน่ะ บ่แข็งแรงจักดิ
เจ้าก็จะเบาก็ยกแข้งกว่า
หือ
ก็ยกแข้งกว่า ก็เจ้าสิเบา
<coughs>
แต่จะป้าก็มือล่ะ
ก็ ก็ยกเกิงกลาง บ่แห้งให้บ่หลายจังไดเจ้าอยู่ขอกูตอกแน่ละตะปูก็ได้ แล้วก็ได้อยู่กลาง
กินบ่เล่น
เอาละแม่
กินไปกินมาก็มันบ่แม่นเนาะ มันกินนูน เมื่อไหร่ เขาอยู่กับพักต่อ
เราบ่แข็งแรงจักดีละตู้นี่นะ เราอ่อนแอละ แห้งเบิดละ ย้อนเนี่ยพอได้อยู่แต่บิดขอยก็บ่บ่อ่อนบ่บ่แข็งแรงเพราะว่า บัดข่อยมาใส่ดวงเดือดข่อยเด้อข่อยมา ลดกินอันนี้ลง ข่อยจะโอเคบัดนี้นะแต่ก่อนข่อยบ่อยากกันนั่นปานใด มากินนั่นน้ำต้มใส่ ข่อยบ่กินน้ำต้มนะข่อยอ่อนแอหัวเข่าข่อยนะ นี่มากินน้ำต้มใส่พี่น้องข่อยได้แข็งแรงขึ้นปึงปังได้บัดนี้มัน มาบัดนี้ไปกันสู่ ลองเบิ่ง สิบเอ็ดสิบสองโมงยังบ่แล้ว
อือเห็น เอฟ ซี เพิ่นหา เฮ็ดละโงกเฮ็ดเพาะเนาะหลายสุดยาก กินเพื่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
อยากก็มากินตี้เพิ่นก็ว่าซั่นตัว ป่นปลาได้พี่น้องในถ้วยงุ่มๆนี่บ่แม่นหยังได้
<coughs> เปิดปรากฏ
อืม กินกับมะเขือต้ม ต้มหน่อยหนึ่งกินช่องวันนะบ่เบิดนะ ใหญ่โพด
ซ้ำสองกำปั้น <laughs> ของลาวเขาบ่มีเลยเป็น
ค่ะ
เขือ
มีเครือให้
บ่มีอยู่แถวเขา มีแต่มะเขือพร้าวซ้ำกำปั้นมีอยู่
อ๋อ
อันนี้มันใหญ่กว่าซองกำปั้น
เครือให้มีอยู่ แถวดงคำบอน เขาปลูกกันดีเนาะมะเขือเนี่ย อืมเวลามันสุกแล้วตัวเต็มต้นนึงต้นนั้นก็บ่แม่นง่าย บักพริกกับบักเขือเขาปลูกแต่ปลูกบ่ อืมพอ
อืม
อ่า thank you thank you บ่ได้กินข้าวบดเหมือนกันนวลเอาหลายเติบเลยพี่น้อง
เนาะ
หลายเติบ แล้วก็ปอกคือหลังนะเว้ยจะไม่ใส่ผักกับเพิ่ม
ล้าง
อ่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องมักตัวก็ยังกินบ่เบิดนี่ ยังอยู่เนี่ยนะ
ที่หน้าคือจะเป็นลายขนาดนั้นเนาะ
ทิศนี่แหละ
เบิ่งยำมึง
จะมากินกระป่น
กรอบขนาดเลย
เก็บสองเถื่อเลยเด้ โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อบ่ให้ผิด อัน พลาดคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องให้โชคให้มาให้ดำให้ด้วยนอนรับพันดีด้วยพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกคน สบายดี